สวัสดีครับ วันนี้ จะมารีวิว Digital Audio Player ครับ หรือเป็นวงจรถอดรหัส USB ออกเสียงที่ เอ ยู เอ็กซ์ นี่นะครับ X เอ ยู เอ็กซ์ นี่นะครับ นำสัญญาณ Line Out ของเครื่องนี้ ไปเข้ากับเครื่องวิทยุรุ่นเก่าๆ ที่มีปลั๊ก เอ ยู เอ็กซ์ ไม่ว่าจะเป็นวิทยุเทปคัสเซ็ต รุ่นเก่าๆ หรือว่า ซี ดี ที่ไม่มี USB นะครับ คือตัวนี้เป็น USB เอส ดี card แล้วก็ Bluetooth จากโทรศัพท์ได้นะครับ สาม อย่างนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามารีวิวให้ดูเลยครับว่าวิธีการใช้เป็นยังไงเล่นยังไง ราคาพิเศษนะครับไม่ราคาไม่เกิน ห้าร้อย บาทนะครับ พร้อมติดตั้งสนใจมาที่เราได้เลยครับ บุญรอดซาวด์ประดับยนต์นะครับ มาเลยนะครับ อันนี้เสียบ เสียบสัญญาณ ตัดเสียบปลั๊กเข้า เครื่อง เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ แล้วเราก็มาเปิด ซี ดี นี่นะครับ อันนี้คือ USB โพส นี่คือ เอส ดี card นะครับ ใช้ ยู เอส ดี card ตัวนี้นะครับ
รู้ว่าฉันไม่ควรคิดถึง รู้ว่าฉันไม่ควรลึกซึ้งก็รู้ แต่ดึงหัวใจ
นะครับ สามารถปรับ
ไม่เคยอยู่
อี คิว ได้ด้วยนะครับ
รู้ทุกอย่างต้องห้ามใจ
มีอีคิว นะครับ
แต่ทำไมยังไปเฝ้าดู อยากรู้ ว่าชีวิตเธอเป็น
ห้าแบนนะครับ เพลงหยุดชั่วคราวได้นะครับ
อย่างไร
แล้วสองตัวนี้เปลี่ยนเพลงใหม่นะครับ
มากกว่าเพื่อนสนิท
เดินหน้า แล้วก็มีเร่งเสียงเบาเสียง แล้วก็ตัวนี้จะมีปลั๊ก เอ ยู เอ็กซ์ ข้างนอกให้อีกชุดหนึ่งนะครับ นะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดู วิธีการบลูทูธกันนะครับ บลูทูธ บลูทูธ ห้าจุดศูนย์ นะครับ นี่นะครับ บลูทูธ บลูทูธ ตอนนี้เราจับโทรศัพท์สัญญาณจับไปนะครับ ระหว่างโทรศัพท์กับตัวนี้นะครับ บลูทูธ เปิดเพลงได้เลยครับ
จำเสียงนกนี้ได้หรือเปล่า จำเพลงรักเก่าเราได้
ยังไงครับ เสียงชัด คมชัดนะครับ
ไหม เคยฝากฝังไว้
ราคางบประมาณติดตั้งพร้อมติดตั้งไม่เกิน ห้าร้อย บาทนะครับ สนใจจะติดตั้งมาที่เราได้เลยครับ บุญรอดซาวด์ประดับยนต์นะครับ ก็คือติดกับรถรุ่นเก่าๆ สามารถตัวนี้ติดไว้ที่แผงหน้าคอนโซลนะครับ พร้อมเดินสายให้เรียบร้อยนะครับ ถ้าสนใจยังไงก็เชิญมาที่เราได้นะครับ บุญรอดซาวด์ประดับยนต์นะครับ